ท่านผู้อาวุโส เจ้าหนูตัวสีเหลืองนั่นคือเพื่อนของข้า เหตุใดท่านถึงต้องทำร้ายมันล่ะ เป็นพลังลมหนาวที่แข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ หนูไหมทองหายากเช่นนี้ จะให้เลี้ยงโดยคนธรรมดาเช่นเจ้า เพื่ออะไร ต่อจากนี้ข้าจะดูแลเจ้าหนูตัวนี้เอง เอ๊ะ
ฮ่าฮ่าไม่คิดมาก่อนเลยนะว่านักดาบที่มีชื่อเสียงคนนั้นน่ะแค่จับหนูไหมทองตัวเดียวถึงกับลงมือกับเด็กเช่นนี้
เจ้าคือ แม่หญิงจากนิกายเทียนหยิน <coughs> ถ้าใครอยากจะอ่านก่อนใครก็สามารถไปติดตามที่เพจเป็ดนรกแปลมังงะได้นะครับฮ่าฮ่า